สบายดี สวัสดีมื้อนี้มาพบพ้อกับ ซองสาวขนห้วยยางอีกแล้วเนาะสาวขนก็ออกมาไร่มานาเนาะ ออกมานากับสาวแพนลูกสาวหล่าเนาะ สาวขนก็สิออกมาตึกแห่เนาะมื้อนี้หว่านแห่อยู่หนองสระสาวขนเนาะ สาวขนสิมาหว่านบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่แล้วก็ สิพากันตำบักหุ่งกินพร้อมว่าเนาะ มากับเพิ่นสองคน แต่ก็บ่ฮู้ว่าสาวขนสิตึกปลาได้หรือบ่เนาะ ไปเบิ่งนำกันเลย กำลังสิขวางแฮแต่บ่ฮู้ว่าสิถึงหรือบ่เพราะว่าบ่ได้ขวางแฮแต่หึงๆเลย เออ <laughs> จักสิผึ่งหรือบ่ผึ่งแหละ แต่ก็บ่ฮู้ว่าสิได้ปลาหรือบ่เนาะ
โอ้
แฮไงกว่าคนน่ะ
สิได้อยู่บ่พี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องมาเป็นมือกล้องให้เพิ่นมากวบเอาอันคอน ทรงได้อยู่บ่เด้
แฮใหญ่กว่าคนก็บ่ฮู้ว่าสิถึงหรือบ่
บ่แม่นมันตื่นไปมันลงกลางมันแล้วบ่
โอ้แฮนี่ห่างอะไรได้ แต่ก็บ่ฮู้ว่าสิได้บ่เนาะ
แหห่างมันก็หลุดไปแล้วเนาะปลามันบ่มีปลาใหญ่
น้าข่อยมีหอยนะ
หอยจูบบ่ คือบ่งมไปแกงแหน่
มื้อนั้นเอามือไปแกงกินเลย
เอาขี้เหล็กมันได้ใช้แล้วแกง
ไปต้าเอามาให้ ก็สมออยู่เด้
ลองใหม่ลองใหม่ ย้านมันใกล้โพดอันนี้ค่ะ ย้านมันใกล้แคมโพด
คันบัตรที่หนึ่งบ่ถึงบัตรที่สองมันถึงว้า
เอ้ยบ่แน่ได้
เก่าเคยได้ โอ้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 
หว่านปึ๊บได้ปั๊บแล้วโยกมันก็ คือสิง่ายโพดแหล้วนั่นน่ะ จกเข้าไปเจอชะงูเห่า
บ่ข่อยข่อยข่อยว่าสิเอาไม้ข้าง ข้างคอนให้ได้สั่ง แฮตัวนี้เขาต้นมาก็ได้ได้ใหญ่เนาะ
จัก บ่เห็นจักโตพี่น้อง มิดใส่ม้อยอยู่ ลองเบิ่งบาดต่อไป
เขาก็สิห้าวขึ้นเนาะวันนี้
แหใหญ่ ทั้งใหญ่ทั้งยาวเด็ดติดแต่กระปูหั้นแหละจับมันเมื่อป่นกินกับบักแตง
แฮใหญ่ พึ่งแล้วเขาตึกกันแล้วเนาะ ตึกเด้อข่อยสิพาลงงม ข่อยสิตึกให้เจ้างมเด้อ
งมบ่เป็นยอมยอม
ข่อยหมดหน้าหมดแล้วข่อยถูก
อย่าลงลึก บ่มีไผมุดน้ำอย่าลงลึกแหละ
อ้าวจะมีแต่ไม้
มีแต่ไม้แหละนี่มีแต่ขอนนี่เจ้าก็จ้วมลง คันตึกบ่ได้แล้วลองใส่มองเบิ่ง
คัน คันห้าวนี่บ่ได้นอกจากเฮาสิแก่แฮง อุ้ยคือสมอยอยู่เด้
คือบ่ดีดบ่ได้ก็จังวะ
นี่ทั้งพี่กับคอน
โอ้ย
เอ้ย
มีแต่ขี้ตม มีดใส่ม้อย
นี่จะมาหอย
เอารดน้ำมาหอยก็ได้ คะแนนได้หลายอะ
ปูหน้าน้อยตัวหนึ่งเนี่ย
ปูนปูหนีบเลย
กระปูเด้ เอาบ่กระปูนาน
แล้วแต่ แต่ว่ากระปูมันอยู่ในน้ำมันบ่มันปานใดนะ
มันมาแซ่บเนาะปลาเนาะ
อืม คันว่ามันยามนี้ค่ะมันอยู่กลางโคกแล้วแซ่บอยู่น้ำแล้วมันอยากเป็นพยาธิ
ไอ้เปิดตึกยังได้บ่ว่าคนตึกบ่ได้ ฮะ อยู่น้ำสร้างฮั่นพ่อ ตอนนี้น้องสาวคนก็เปลี่ยนแฮใหม่เพราะว่า แฮตัวหนาประมาณเนาะ <laughs> หรือว่าสาวคนตึกแฮมาฝึกว่าสาวคนก็สิตึกใหม่เนาะ ขอเอาแฮตัวใหม่มาเลย โอ้โหได้ก่อนเด้ น้ำน้ำน้ำ โอ้แต่แม่ ได้บ่ ได้บ่หรือบ่ได้ คันเฮาเป็นหาได้ใดอันนี้มันห้าบ่ติด ขโมยอีกแล้ว โอ้โหสิได้กินหรือบ่เนาะมื้อนี้ ยึดก่อนก็ได้โทรศัพท์ก่อน เพราะแม่นเพิ่นตึกมาเป็นบ่ อยากงอยเด้ มันติ๊กน้ำในใส่อันน่ะ ไหลปลาไปใส่หมองเนาะ แต่บ่ฮู้สิได้จักโตหรือบ่ ปลาน่ะบอดอันน่ะอ้าว ไปสิตึกก่อน มันคือเต้นเนาะมันคือบ่ถึกหมอง น้องน้อยพอบ่
ตัวกลางเข่ากลาง หัวไปน้ำคอนแล้วงมหัว
ไอ้งูบ่
งมเอาแล้วงมไม่ได้ไม่ได้ปลาที่อึด
ตึกแฮสี่ห้าบาทยังบ่ได้ปลาจักโตเนาะ
มองบ่ผ่าไปแบบนี้
ผ่าแบบใด
ผ่าไปแบบ
โอ้นี่
หวบในคอนตัวนั้นได้โลด
คอร์ดอันนี้
คอนตัวนั้น
ตัวใด แห่น้อยได้ตัวนี้
อ้าวแน่นอนกับปลาที่หวบเบิด หวบแล้วก็มาหวบย่างชนหนึ่งงมมันก็ได้แล้วแล้วมันยากเพียงปลา
เบิ่งซะ นี่หมักหอยเนาะเอาไปสะแพน ยัง
ปลาอัน กินยากยังบ่ได้อึด
นี่ นี่ได้หอยนะคน มาเด้อมาตึกปลาน้ำสาวคนเด้อ ลงมาแม่ลงมางมแม่สะแพน บ่ได้ชอบน้อยอยู่ เอาตึกตะเก้าคือได้บ่พ่อ โอ้ย คือว่าเป็นจังซี่เด้
จงแฮมาทางพูดจงมาทางมึงพูด เออพี่มามาไล่ทางพี่มาไล่ทางพี่มัน
พอสักคนเพิ่นก็มาบอกน้องพอยันสักคนมาได้ปลาวันนี้ แต่ก็บ่ฮู้สิได้หรือบ่
โอ้ยตายแล้วนะ
ซื่อๆเลยพ่อ กินแกงหอยนี่แหละมื้อนี้บ่ได้กินดอกปลา
แห่ใหญ่มึงหวานแตกเนาะ
บ่ใหญ่ สิไปน้องใหญ่บ่เฮาเฮ็ดปลาบ่อนได้น้องใหญ่
โอ้ยยังบ่ได้กิน
มาแข่เฮเด้อ มีบ่ดูบ่มี กึ่งขอนเนาะจังโหสิได้หรือบ่ เออแปลกอะดิ บ่ได้หยังจักโตเนาะ สิตึกต่ออยู่บ่อันนี้ หรือสิไปหาหน่อไม้มาแกง แต่ป่าผัดบ่มี อันนี้ก็
มันเบิดบ่เนาะ ปลามันนี่สิเบิด มันไม่สิเป็น
มีแต่หน่วยตุยๆเอ้อ จก จกโกนจกเกนกะฮอตบ่ได้ฮอตปลาได้แต่หมักหอย
อีกบัดนึง มันสิหลักออก
หนึ่งสองสาม
แง่ง เออ อะนะ มันตก
ไม่ใช่ป่า
บ่
แม่นบ่ป่าอ่ะน่ะ
ไม่กลัวเพียง
เห็นไหม
มาลาดูกูสิ เจ้าประคอไปจ้ะ ประคอมันบ่แพ้ทั้งนั้น นี่เนาะปลาคือบ่บักใหญ่
เออก็ยังว่าเขามันไปแล้ว <laughs> ของมันไม่กายนะได้ยุดกันด้วยกันทางโจกเขา
เจ้ากินแต่ตะโกน
โมโหจักเป็นป่าอย่างเนาะ เอาหน้าพนักตอกใส่ฮะ
เบิ่งเสร็จแล้ว ขอแค่นี้ หาไม้ซื่อๆมาดู โอ้โห
เบิ่งเบิ่ง
อุดอุดอุด อ๋อ
เหมือนสิเอาได้
โอ้ ปลาแหละฮะเด็ก
ก็จะเอาน้ำสาดไปแห้ง
แข็งโคตรคือแท้
ๆคือบวบวบบักใหญ่ๆหนึ่งเนาะ
นี่ครับ ว่าปลาเน้นง่ายคือได้ เออบื้นขึ้นมาเลยเนาะ
เอาเอาไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
ซีรีส์คือเป็นไง น้อยนี่นะ
ตัวเดียวนี่นะพ่อ ได้แล้วตัวหนึ่งเนาะ แต่ไม่ไม่สอดจักบาท เก็บมาในห้อยค่ะพ่อ
ปลานิลคือกันบ่
แม่น
เอาคืนประเด็นประกอบ
ดูก่อนดูก่อนเอาหอยก่อน ตั้งตะป่าแล้วนะ
โอ้โห
บ้า
ป่านะ
อือ
แม่นครับ
ค่ะ
ผักเอาขึ้นไปเอาออกก่อน โอ้กองถึง จะนั่งไปถูก
นี่
จักโตค่ะสองสาม
สามสี่โตทางปลาเข่ง
ทั้งปลาข้อ
หมักหอยก็พ่อหมักหอย
นี่ปลาแสบนี่ปลาเนิน
เอ้า
โอ้มันจะเต้นลงน้ำเลย
มาเด้อมาเด้อได้กินแล้วบัดนี้ <laughs> คิดว่าสิบ่ได้กิน
ยังกินตัวปลา กินยังมัน เอามามาเฮ
ไปตกเอาอีกเนาะ
อันนั้นออกแล้วแม่นะฮะ
ยังมีอยู่โต้หนึ่ง
ปลาเพิ่งจะใส่หันเมื่อแหละเนาะบ่มีบนใส่ตักน้ำบ่ตักน้ำมันบ่ไหลออกเลยปลา
ด้านตักในหันเด้ ในสวน
เออเหยือกเอาไป
ตามมาพวกเมียมากระทินโอ้ยเริ่มแล้ว สาวคนก็ตึกปลาแล้วแหละเนาะกะได้บ่หลายปานใด นี่ก็แม่นปลานิลแล้วก็ปลาข่อปลาดุกแล้วก็มีปลาเค็งพร้อมเนาะ เอื้อตึกปลาแล้วกะพอดีเที่ยงๆเนาะพอดีอยากกินข้าวเลยกะ สาวคนก็สิไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะคลิปนี้สาวคนก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อถ้าผิดพลาดประการใดสาวคนก็ขอโทษขออภัยนำเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้สาวคนแหน่เด้อคลิปนี้ก็ต้องกราบคำว่าสวัสดีสบายดี